ไอติมสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ หก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม ให้อาหารเด็กๆครับ เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเก็บผักกัน โอเคครับ หลังจากที่เราชำหอม เลยครับ กระถางใหญ่ขึ้นครับผมเนาะก็ กลุ่มนั้นครับผมแล้วก็มีกลุ่มทางฝั่งนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอครับ รอวันแตกผลิตภัณฑ์โอ้ช่วงนี้กะเพราสวยงามมากครับผม ต้องหาเมนูทำกินครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บผักป่ากันครับผมมันป่ามากเลยเดี๋ยวผมต้องใส่รองเท้ามิดชิดเลยครับผมแล้วก็เกงขายาวเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมฝนก็จะตก วันนี้หอมกระถางใหญ่ครับแล้วก็กระถางเล็กผมไปไว้ตรงให้มันมีแดดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลุย ตอนนี้เวลาอยู่ที่ สิบนาฬิกากับอีก สี่หรือห้านาทีครับผม สามสิ นี่กระถางเล็กครับ ที่ใส่ไว้ สี่หกเจ็ดกระถางเปื่อยไปสองกระถาง มันโดนไม่โดนแดดมันก็เลย มันลอยบ้านผมเรียกเนาะมันเลื่อยไปครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาหา ผักป่ากันครับผมอยู่โซนตรงนี้ครับผม นี่ดอกเหลืองๆรกมากครับกลัวงู แต่งตัวมิดชิดเลยโอ้ฝนตก โอ้มันรกจริงๆเข้าได้ไหมนี่ โอ้รกมาก นี่ครับ เข้าได้ครับ ข้างล่างมีมะพร้าวครับทุก คน โอ้ รกมาก ไปดูครับ อืม ของแท้เลยเกิดขึ้นเอง มะระขี้นก ครับผม ยอดสวยๆเลยเดี๋ยวผมจะไม่เก็บยอดผมจะหาแต่ลูกมันครับผม ตัวนี้จะเอาไปปลูกครับ อืมนี่ เก็บผักปุ๊บฝนมาเลยทุกคน รีบเลยครับ นี่ สามลูก โอ้ย ฝนมา พี่น้องเอ้ย ดอกสิ เจอของดีครับ ลูกตำลึง นี่ โอเคครับทุกคน ไปเก็บผักหนึ่งได้ผักหนึ่ง ตั้งใจไปเก็บนี่มะระขี้นกครับผม ก็มีลูกสุกครับผม ที่ผมจะเอามาตากแล้วก็ เอาไปขยายพันธุ์ครับผม ตัวนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติครับ สีเหลืองๆนี่ผมจะคัดออกมาเลย ตั้งใจไปเก็บนี่นะครับ แต่ว่าได้นี่ ลูกตำลึง อันนี้ไว้นึ่งกินกับ นึ่งปลาอะไรต่างๆครับผม ลักษณะก็ออกขมเหมือนกันครับผม นี่ครับ เยอะเลย ลูกแก่ เมียมาแล้ว กินไม่ได้หนูนะ กินนี่ช็อกเลยนะ ขมเลย โอ เค เป็นผักป่าครับ ขึ้นเองตามบ้าน อันนี้คือตำลึงครับผม ลูกตำลึงเนาะ แล้วก็มีตัวมะระจีน เอ้ยมะระขี้นกก็ขึ้น ธรรมชาติเหมือนกันครับผมอันนี้ ครับ สวยมากเลย นี่ก็สวยมากเลยครับผม โอเคครับ